โล สวัสดีด้วย นี่คือซัปโคล่า เด็ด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  เด็ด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  เฮ้ย สวัสดี เดมเดมเดม เดมเดมเดม เดมเดม ไปไหนดีวะเราไม่กันดีกว่า แล้วก็มึงแหลกทำไม มาปุ่ม ดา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  กินบาลาสองถ้วย ดีได้ได้ได้ ได้ได้ดูดี เอาเฮ้ย เฮ้ยเอาอ้าวจะเล่นอังกูอะ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปซื้อ น้ำตาล ซื้อยี่สิบบาทก็พอประมาณ
ไม่มีใคร แล้วก็กลับ อุ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยแหลกเว้ย กูตายดีกว่า เอ้ยเสียไปเลยหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด อี เอ พี หืม
ซื้อวันเดิมนั่นนี้ นะ ก็ ก็
โอโฟเทคนั่นโฟเทคหายโอ้ย
ร้อยสิบล้าน
สโลย
กูก็สั่งให้ตัดหรือเปล่าล่ะ กูก็บอกว่า
เสื้อแม่งสลิป
เดี๋ยวกูกลับว่า
อืม
พยายามตัด
อืม ฮึ
มึงไม่สนใจตัวมึงเอง
เซิร์ฟนี่ไม่เห็นความ แหลกเลย
ไอ้กระไดมันประกาศแข่งกันมา
ใครเข้ามาเล่นเจอแต่ผมแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาเล่นหรอก มหากาพย์ความแหลก เออ เฮ้ยเยอะ นี่มันนี่อะไรวะเนี่ย มหากาพย์ความแหลกเลย
อืมแปะเต็มแล้ว
เธอสังเกตได้จะไม่ค่อยมีคนเยอะแล้ว เธอนี้มัน แหลกก็แหลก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  อุ๊ย ถ้าเกิดแบบนี้ก็ขอจมน้ำตายดีกว่า